ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโซเชียลนะครับ วันนี้เป็นอีกวันที่เสือมีเวลาว่างอีกแล้วนะครับ เลยอยากมาชวนเพื่อนๆคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนะครับ การที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ เสือเป๋งเนี่ยวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมสคริปต์นะครับ แต่จะขออนุญาตพูดสดนะครับในสิ่งที่เสือเป๋งคิดนะครับ แล้วก็ได้ประมวลมานะครับ เสือเป๋งเนี่ยหลังจากที่เรียนจบปริญญาตรีนะครับ แล้วก็ทำงานมา 6-7 ปีเนี่ยเสือเป๋งก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายแรกในชีวิตของตนเอง นั่นก็คือมีอิสรภาพทางการเงินนะครับผม คราวนี้เสือเป๋งต้องอธิบายก่อนว่านิยามของการมีอิสรภาพทางการเงินในแบบฉบับเสือเป๋งนะครับ นั่นหมายความว่าเรานะครับสามารถมีรายได้นะครับต่อเดือนนะครับผมมากกว่ารายจ่ายนะครับ โดยรายได้แหล่งที่มาของรายได้นี้นะครับ ต้องไม่มาจากการทำงานประจำหรือว่าการขายเวลาของตัวเองให้กับบริษัทร้านค้าเอกชนนะครับผม โดยรายได้เนี่ยต้องมากกว่ารายจ่ายนะครับ พอรายได้ลบรายจ่ายนะครับ เราก็จะเหลือเงินก้อนหนึ่งสำหรับการเก็บออมและก็การลงทุนนะครับผม คราวนี้รายได้กับรายจ่ายนะครับ รายจ่ายของเราต้องครอบคลุมนะครับ ไปจนถึงเรื่องของการซื้อประกันเพื่อสุขภาพ เรื่องของอาหารที่อยู่อาศัย ค่าน้ำมัน ค่าเดินทาง รถรา ทุกอย่างนะครับ ต้องอยู่ในก้อนรายได้นี้นะครับ ไม่มีอะไรที่ซุกซ่อนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะชนะอิสรภาพทางการเงินนะครับ จะต้องนะครับไม่ใช่เก่งคณิตนะครับ แต่ต้องมีตรรกะในเรื่องของการทำบัตเจตในการเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายตัวเองที่ถือว่าเฉียบและหนักแน่นนะครับผม คราวนี้เสือเป๋งต้องอธิบายก่อนว่าเสือเป๋งพูดอย่างนี้นะครับ ไม่ได้อวดอุตริตัวเองนะครับ ไม่ได้บอกว่าคนที่มีนะครับอิสรภาพทางการเงินเนี่ยต้องเป็นคนรวยเสมอไป และนิยามที่เสือเป๋งใช้นะครับ เสือเป๋งขออ้างอิงถึงคำสอนคำพูดนะครับของคุณโรเบิร์ต คิโยซากินะครับ ซึ่งเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นที่เป็นนักเขียนนะครับ ดังระดับโลกนะครับที่เขียนเรื่องของพ่อรวยสอนลูกแล้วก็ในอีกหลายๆเรื่องนะครับ เสือเป๋งที่บอกว่า มันไม่ใช่ความรวยหรอก เพราะว่าการที่คุณมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีรายได้ต่อเดือนเป็นแสนเป็นล้าน นะครับ มันอาจจะ หมายความเพียงแค่ว่าคุณมีรายได้ ต่อเดือน 10,000 บาท อันนี้เสือแค่ยกตัวอย่าง นะครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ คุณมีรายได้ต่อเดือน 10,000 บาท แต่บังเอิญคุณเป็นคนที่สมถะมากๆนะครับ แล้วก็คุณมีความสุขในแบบที่คุณต้องการนะครับผม โดยค่าใช้จ่าย คุณอาจจะไม่มีค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ แต่คุณมีค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตตกอยู่ประมาณเดือนละ 3,000 นะครับ แล้วก็ที่มาของรายได้ 10,000 บาทเนี่ยต้องมาจากทรัพย์สินนะครับ อาทิเช่นนะครับ ทรัพย์สิน นะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดถึงการมีอสังหาริมทรัพย์นะครับ ในการเรียกเก็บค่าเช่า หรือว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ในหุ้นที่มีการปันผล นะครับ ที่ดีแล้วก็มั่นคงนะครับ หรือว่าจะเป็นทรัพย์สินในลักษณะการซื้อพันธบัตรรัฐ หรือว่าจะเป็นธุรกิจนะครับ ธุรกิจธุรกรรมที่ เราเนี่ย อาจจะเป็นหุ้นเงียบหรือว่าหุ้น active แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะไม่ได้เป็นการที่ขายเวลาตัวเองนะครับ อันนี้เป็นนิยามของคุณโรเบิร์ตคิโยซากินั่นหมายความว่า สำหรับบางคนเสียยกตัวอย่าง ถ้ามีรายได้ 100,000 ต่อเดือน แต่ค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการอยู่ที่ 120,000นะครับ นั่นแปลว่า budget นะครับหรืองบการเงินของเขา เขายังไม่สามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้ ถึงแม้ว่า 100,000 บาทนั้นอาจจะมาจากการทำธุรกิจนะครับผม ฉะนั้น คนที่มีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ได้แปลว่าเขาร่ำรวยในนิยามของคนทั่วไปเสมอไปนะครับเสือเป๋งเองนะครับ เป็นคนที่โชคดีตรงที่ว่าเป็นคนที่สุขง่ายใช้น้อยในระดับหนึ่งนะครับ เป็นคนที่เวลาไปเดินห้างเดินตลาด ไม่ค่อยมีกิเลสนะครับในการที่อยากจะซื้อของมาปรนเปรอตัวเองเท่าไหร่นะครับ เลยโชคดีตรงเรื่องของนะครับ กิจกรรมการจับจ่ายใช้สอยก็เลยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่ถ้าเทียบกับหลายๆคนสูงนะครับ แต่ที่เสือเป๋งพูดอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้แปลว่าการที่คุณมีรสนิยมในการใช้ของแพงนะครับ มันเป็นเรื่องที่ถูกหรือเรื่องที่ผิด เพียงแต่ว่า คุณสามารถหามาได้มากกว่า ที่ คุณใช้ได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับ การที่มีอิสรภาพทางการเงินนะครับ อย่างที่เสือเป๋งบอกนะครับ แหล่งรายได้ของคุณนะครับ ต้องเป็นแหล่งรายได้ที่มาจากทรัพย์สินซึ่งของเสือเป๋งนะครับมาจากธุรกิจนะครับการทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ทว่าธุรกิจนี้นะครับเป็นธุรกิจที่ไม่ต้อง ให้เราเนี่ย ลงแรงนะครับ ลงน้ำพักน้ำแรงเหมือนการทำงานประจำนะครับผม คราวนี้ถามว่า สำหรับคนทั่วไปเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ทำงานประจำนะครับแล้วอยากที่จะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการที่คุณมีรายได้ประจำนะครับคุณโชคดีกว่าหลายๆคนตรงที่ว่าคุณสามารถเลือกนะครับที่จะลงทุนในหลากหลายรูปแบบที่สามารถที่จะสร้างรายได้แบบ passive นะครับรายได้แบบ passive นะครับหลังๆเนี่ยเป็นที่นิยมมากของคนรุ่นใหม่ที่พูดว่าอยากมีรายได้แบบ passive นั่นก็คือมีรายได้แบบที่ว่าไม่ต้อง ออกแรงนะครับ ถามว่ามันสามารถที่จะเริ่มต้นสร้างได้ไหมในทัศนะของเสือเป๋งนะครับทุกคนนะครับมีสิทธิ์มีโอกาสนะครับสามารถใช้ความรู้ของตัวเองสามารถที่จะ สร้าง passive income ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคนที่มีทุนมากนะครับคนที่มีทุนมากมีความรู้มากนะครับก็จะมีโอกาส หารายได้ passive ได้เร็วกว่าผู้อื่นนะครับซึ่งไม่ใช่เสือเป๋งแน่นอนนะครับเสือเป๋งกว่าจะมี passive ในระดับที่เล็กน้อยขนาดนี้นะครับมันก็แลกมาด้วยการลองผิดลองถูกนะครับแล้วก็การเขาเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานในระดับหนึ่งนะครับสาเหตุที่เสือเป๋งบอกว่าคนที่มีอิสรภาพทางการเงินแล้วไม่รวยนะครับกลับมายกตัวอย่างเช่นตัวอย่างคนที่เงินเดือน 10,000 นะครับแต่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพียงแค่ 3,000 บาทนะครับฉะนั้นคนคนนี้จะมี 7,000 บาทสำหรับการเก็บออมนะครับแล้วก็การลงทุนนะครับผมแต่คนคนนี้นะครับมองภายนอกนะครับเขาอาจจะไม่ได้มีรถหรูเขาอาจจะไม่ได้มีบ้านหรูนะครับเขาอาจจะไม่ได้กินใช้ฟุ่มเฟือยเหมือนหลายๆคนนะครับที่บางทีอาจจะทำงานประจำแต่มีรายได้สูงแต่แท้จริงแล้วคนคนนี้แหละคือคนที่เราจะให้นิยามคำว่ามีอิสรภาพทางการเงินฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่า2อย่างนะครับความรวยกับอิสรภาพทางการเงินเป็นเรื่องที่ต่างกันแล้วเราสามารถเลือกได้นะครับที่จะมีอิสรภาพทางการเงินขึ้นอยู่กับปัจจัยความต้องการ วิถีชีวิต ที่เราต้องการ จริงๆนะครับ อย่างเสือเป๋งเองนะครับ สมัยที่ทำงานประจำเสือเป๋งสารภาพเลยว่ารายได้นะครับ เสือเป๋งมากกว่าการที่ออกมาทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเสือเป๋งนะครับ แต่เสือเป๋งเลือกที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน ตรงที่ว่าเสือเป๋งไม่ชอบที่จะอยู่ในระเบียบระบบบริษัทหรือการเป็นพนักงานองค์กรนะครับ นั่นก็คือธรรมชาติของเสือเป๋งที่ค้นพบตัวเองในระยะเวลา 6 7 8 ปีที่ทำงานประจำอยู่นะครับผม คราวนี้ถามว่ามันมีข้อเสียของการมีอิสรภาพทางการเงินไวไหมนะครับ เสือเป๋งมานั่งตกผลึกนะครับ มันมีแน่นอนนะครับผม มันมีตรงที่ว่าถ้าคุณทำงานประจำนะครับ โอกาสที่รายได้คุณจะขึ้นบันไดนะครับ เพื่อที่จะตามนะครับ อัตราการโตนะครับ หรือการเฟ้อของเงิน หรือคือข้าวของที่มันแพงขึ้นทุกปีเนี่ย ส่วนมากแล้วนะครับ ถ้าคุณมีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ รายได้คุณก็จะกระโดดขึ้นนะครับ เป็นขั้นบันไดนะครับ แต่การที่คุณมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ แต่คุณอาจจะไม่ได้กระตือรือร้นในการสร้างเพดานรายได้ของคุณให้มากขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าถ้าสิ่งนั้นเกิดขึ้น รายจ่ายของคุณจะเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แต่รายได้ของคุณถ้าไม่นะครับขยันสร้างขึ้นนะครับ คุณก็นะครับแกปตรงนี้นะครับ มันก็จะเล็กลง คุณก็จะมีรายได้ในการออมนะครับ และในการลงทุนได้น้อยลง บวกกับว่านะครับ มันมีความเสี่ยงนะครับ มันมีความเสี่ยงตรงที่ว่าถ้ารายได้ของคุณมาจากแหล่งทรัพย์สินนะครับ ที่มีความอ่อนไหวสูง ยกตัวอย่างเช่นการทำธุรกิจนะครับ หรือว่าการลงทุนในหุ้นที่ผันผวนได้ง่ายนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าปีนี้กำไร ปีหน้าไม่กำไร ปีนี้อยู่ได้ ปีหน้าอาจจะเจ๊งนะครับ นั่นก็คือความนะครับไม่นะครับมั่นคงนะครับของที่มาของรายได้ passive income ของคุณนะครับ ฉะนั้นนะครับ เสือเป๋งในทัศนะของเสือเป๋งนะครับ ที่มาของรายได้ที่เป็น passive จริงๆนะครับ ที่เสือเป๋งเคยเห็นนะครับ แต่เสือเป๋งต้องพูดตามตรงว่าเสือเป๋งก็ยังไม่มีนะครับ โอกาสได้ทำสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นก็คือการที่มีรายได้จากอสังหาริมทรัพย์นะครับ ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับ แทบจะเป็นไปได้ว่ามั่นคงที่สุด หรือว่านิยามที่คนไทยเรียกว่าเสือนอนกินนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีอสังหาจากการกู้ธนาคารนะครับ แต่ถ้ารายได้ของคุณหักลบกลบหนี้นะครับ แล้วมันมีนะครับ กำไรนะครับ โอกาสนะครับที่ความมั่นคงของคุณก็ยังมีสูงอยู่ ถ้าไม่มีอะไรที่มันวิปริตมาก นะครับ อย่างเช่นที่ของคุณเกิดน้ำท่วม เกิดคนฆ่ากันตาย หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงของผังเมืองที่มันแย่มากนะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับ เขาเรียกว่า ราคาของที่ดินนะครับ ทั่วโลกนะครับ ไม่รวมถึงเมืองไทย ส่วนมากก็จะกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นทุกปีนะครับผม คราวนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งของการมีอิสรภาพทางการเงิน นั่นคือคุณจะมีเวลามากกว่าคนอื่น ซึ่งสำหรับมนุษย์เงินเดือนการมีเวลามากกว่าคนอื่น เปรียบเสมือนของขวัญจากพระเจ้า เพราะคุณคิดว่าวันนี้ตื่นมา คุณไม่ต้องไปทำงาน ไม่ต้องไปตอกบัตรนะครับ แต่เวลาตรงนั้นนะครับ ถ้าคุณเอาเวลาตรงนั้นแล้วคุณบริหารผิดพลาดนะครับ หรือว่าใช้ไปเรื่อยเปื่อยจนเกินไปนะครับ มันอาจจะเป็นไปได้นะครับว่า บางทีนะครับ เราอาจจะรู้สึกว่าเราเสียเวลาโดยไปเรื่อยเปื่อย โดยไม่ได้เอาเงินเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาสร้าง เขาเรียกว่า ผลผลิตนะครับให้กับตัวเองหรือว่าสร้างแหล่งที่มาของรายได้อื่นๆที่ดีและมั่นคงมากขึ้นนะครับ ฉะนั้น จากประสบการณ์เสือเป๋งเองเนี่ยที่มีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ค่อนข้างเร็วกว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่รู้จักนะครับกับผู้อื่นนะครับ เราก็ได้เห็นข้อดีและข้อเสียของทั้งสองฝั่งนะครับ คราวนี้กลับมานะครับกับเพื่อนๆว่า เราเป็นผู้กำหนดนะครับ วิถีชีวิตของเราเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าต้องการที่จะสร้างวิถีชีวิตแบบไหน เสี่ยเป๋งก็ไม่ได้โชคดีนะครับที่หรือว่าไม่ได้อวดว่า เราเก่งกว่าผู้อื่น แต่ว่าตั้งแต่ปี 2 ปีแรกในการทำงานประจำเนี่ยเรารู้เลยว่าเป้าหมายของเรานะครับ คือการที่จะมีอิสรภาพทางการเงินเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ และเราก็ไม่ได้อยากที่จะ หยุดทำงานในวัย 60 ในวัยที่เรารู้สึกว่าแรงเราจะไม่ค่อยมีเหลือแล้ว และเราต้องการอิสรภาพในการที่ เดินทางท่องเที่ยว หรือว่าอะไรก็ดีนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีข้อเสียกับข้อลบนะครับ อิสรภาพตรงนั้นนะครับ ถ้ารายได้เรามันไม่มากพอหรือมั่นคงพอนะครับ อย่างที่เสือเป๋งค้นพบนะครับ กับการแปรผันของเศรษฐกิจไทยนะครับ นั่นแปลว่านะครับ ถ้าเทียบกันแล้ว ถ้าเราอยู่ใน วงจรของบริษัทนะครับ เราอาจจะณปัจจุบันมีรายได้มากกว่านะครับ สามารถนำเงินตรงนี้ไปซื้อรถ ซื้อบ้าน ที่ซื้อที่อยู่อาศัยที่ดีกว่าที่เรามีอยู่ณ ปัจจุบันนะครับผม อันนี้ก็มาแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆว่านะครับ การที่เราเนี่ยอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ เราสามารถที่จะทำได้นะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่มัน impossible หรือว่ามันเป็นเรื่องที่มันเอื้อมไม่ถึงนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเอื้อมถึงได้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงินเดือนแค่10,000เดียวนะครับ ส่วนเรื่องความรวยนะครับ นิยามของความรวยนะครับ เชื่อเสือเป๋งว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เสือเป๋งรู้จัก ผู้คนหลายๆคนนะครับ ที่มีทรัพย์สินเกิน 40-50 ล้านนะครับ แต่เขาใช้ชีวิตเนี่ย อันนี้เสือเป๋งไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับ แต่เขาใช้ชีวิตเนี่ย เขาเรียกว่าอัตคัดมากกว่าคนจนก็มีนะครับ ฉะนั้นบางคนนะครับ ที่เสือเป๋งรู้จักนะครับ มีเงินมีทรัพย์สิน มีเงินสดเป็น10ล้านนะครับ แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่รวย เพราะว่าตัวเองนะครับ ไปเทียบกับคนที่มี100ล้าน ยกตัวอย่าง ฉะนั้นเป้าหมายเขาคือต้องการที่จะมี100ล้านก่อน ถึงจะรู้สึกว่าเขารวยนะครับ ซึ่งถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด ฉะนั้นถึงบอกว่านิยามของคำว่า รวยแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ สิ่งที่เสือเป๋งเป็นอยู่นะครับ กับบางคนก็จะมองว่าเสือเป๋งรวย กับบางคนก็จะมองว่าเสือเป๋งยังจนอยู่นะครับ ฉะนั้นโจทย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเปรียบเทียบกับใคร แต่โจทย์มันอยู่ที่ว่า เรามีอิสรภาพทางการเงินในแบบฉบับที่เราเนี่ยต้องการจริงๆแล้วหรือไม่ อันเนี้ยเราต้องค้น เขาเรียกว่าค้นคว้าลึกไปด้วยตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิถีชีวิตที่เรามีอยู่เนี่ยมันเพียงพอไหมสำหรับการที่จะมีความสุขนะครับ และการหยุดวิ่งหานะครับใน ระบบที่บางคนเรียกว่าหนูถีบจักรนะครับ ซึ่งเสือเป๋งโชคดีอย่างที่เสือเป๋งเรียนคือเรามีความต้องการทางวัตถุน้อย เราก็เลยมีอิสรภาพได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับ แต่คนที่มีความต้องการทางวัตถุเยอะนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ แต่นั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องขยันกว่าเสือเป๋ง คุณอาจจะต้องพัฒนาศักยภาพเก่งกว่าเสือเป๋งนะครับ ใช้เวลามากกว่าเสือเป๋งในการที่จะไปถึงจุดๆนั้น ซึ่งเสือคิดว่าถ้าไปถึงจุดๆนั้น คุณก็จะอยู่ในจุดที่สูงกว่าเสือเป๋งนะครับ สุขกว่าไหม อันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบริบทชีวิตของแต่ละคนที่จะตัดสินใจเองนะครับผม วันนี้นะครับก็เอากำลังใจมาแชร์ให้เพื่อนๆ และก็กำลังจะบอกเพื่อนๆว่าอิสรภาพทางการเงินนะครับ ไม่เกี่ยวกับความร่ำรวยนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณบริหารจัดการชีวิตคุณได้ดีแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็แชร์กับเพื่อนๆแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ